เดี๋ยวไปดูกองเชียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกองเชียร์ครับ นี่นะครับ น้องเขามาแจกสีเขียวอีกแล้วครับ นี่แจกฟรีครับ เมื่อกี้ได้สีแดงแล้วสีเขียวนี่ครับ
เอาไหมสีเขียวไปด้วยไหม
นี่สีเขียว
ขอต้อนรับคนละคู่ไง
สีเขียวเลย สีเขียวนะครับ น้องเขาแจกสีเขียวเลย ใครมารีบมาเลยนะ มีของแจกนะครับ
รับฟรีได้นะคะ
รับฟรีด้วย นี่นะครับกองเชียร์ นี่เจอกองเชียร์
ที่ 14 ธันวาคม 2567 ณ สนาม
สวัสดีครับ วิดีโอไลน์ วิดีโอไลน์ สู้สู้ นี่นะครับกองเชียร์มาเลเซียนะครับนะหล่อๆทุกคนนะครับผม สู้ๆครับครับ นี่ครับกองนะครับแฟนบอลมาเลเซีย
ในการเข้าชมการ
ครับผม
ขอความร่วมมือผู้ชมทุกท่านนะคะเตรียมบัตรหรือ e-ticket ของท่าน
เดี๋ยวเราไปดูกองเชียร์ไทยนะครับ
ให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจสอบค่ะ
ไม่มีจอยักษ์ครับ
ท่านใดนะคะที่นำกล้อง iPad
เราเห็นในนี่แล้วครับ กองเชียร์มาเลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกองเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ ลีโอไทยเลย นี่นะครับกองเชียร์นะครับ นี่นะครับกองเชียร์ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ อาจจะได้เจอบรรยากาศแบบนี้บ่อยๆนะครับ ฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูน้องๆเขาเชียร์กันด้วยนะครับเนี่ยขออนุญาตนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ก็กำลังจัดขบวนอยู่นะครับ เรายังไม่เข้าไปนะครับเราดูกองเชียร์ก่อนนะครับ คึกคืนนะครับคึกคืนบอกได้เลยคึกคืนนะครับ นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ยอดคนชมเท่าไหร่รู้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่ได้ขึ้นหน้าจอไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เชียร์ไทยพาวเวอร์นะครับ เชียร์ไทยพาวเวอร์นะครับผม ขอบ คน แบบพันกว่าคนนะครับเอาให้ถึง 2,000 หน่อยครับดันกันให้หน่อยครับช่วยหน่อยครับ ดันให้หน่อยครับดันให้หน่อยครับ ขอมือหน่อย เดี๋ยวสัมภาษณ์ให้ครับ ยัง มีครับบัตรหน้าสนามมีอยู่ครับบัตรหน้าสนามยังมีอยู่นะครับ ตัวผีมีแต่น้อยครับน้อยครับ อุลต้าผมยังไม่เห็นเลยเอ๊ะอุลต้ามายัง อุลต้ามาหรือยังอุลต้า อุลต้ามาหรือยังกองเชียร์อุลต้า อ๋อยังไม่เห็นใช่ไหม นี่ถาม น้องเขาแล้วน้องบอกยังไม่เจอ อุลต้ายังไม่มาครับ ยังไม่เห็นเลยนะครับ ไม่แน่ใจครับว่าถึง 30,000 หรือเปล่านะครับ สัญญาณตรงนี้ไม่ดีหรอครับที่ได้ขยับ คนไหนน่าจะคนเยอะครับเดี๋ยวผมลองถอยออกมาก่อน ตรงนี้ใช้เน็ตกันเยอะครับ ขนาดผมใช้ 5G นะเนี่ย ตรงนี้เป็นไงครับ ตรงนี้เป็นไงบ้างเอ่ย ตรงนี้เป็นยังไงบ้างบอกให้หน่อยนะครับ ตรงนี้โอเคไหม ไลฟ์สดมาชั่วโมงกว่าแล้วครับ นี่เยอะครับ คนใช้มือถือค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เจอดูดสัญญาณเนี่ยครับ จากเครื่องใหญ่ๆนะครับ อะไรนะอันนี้แฟนบอลมาเลเซียนะครับนี่แฟนบอลมาเลเซียเย้ <laughs> เตะ2 ทุ่มครับ2 ทุ่มครับ รีบมานะครับ ใครอยู่ใกล้มีของแถมเยอะนะครับ เดี๋ยวผมลองออกมาดูนะครับ กระตุก เพราะว่ามือถือเยอะเลยครับ ก็ให้ดูบรรยากาศกองเชียร์แล้วนะครับเมื่อกี้